ซอฟ
ทำไมเราต้องไปทำไมเธอจัดฉากแบบนั้น
นี่ ซอฟ
ทุกคนเราโดนบังคับ เนี่ยดูดิ
ซอฟต้องดูการทดสอบ
คือกล้องกล้องไม่เห็นเบื้องหลังนะ แต่คือแบบ
ซอฟต้องดูการทดสอบของเราก่อนเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
เราก็ยืนดูอ่ะทำไมเราต้องนั่งอ่ะ
ปิดไมค์ได้ฮะปิดไมค์
ทำไมเราต้องติดไมค์อ่ะทำไมเรา ทำอะไร
ซอฟซอฟหยุดก่อน
ทำ ไม่ชอบอะไรคนเดินกลับ
ซอฟกลับมาก่อนกลับมาก่อน
ทำอะไร ทำอะไรเอ็ดดี้กำลังอารมณ์ไม่ดีเลยเนี่ย
เรารอเธอตรงนี้มาประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยตั้งกล้องถืออย่างเงี้ยอย่างเมื่อยเลย
เดินกลับ
ซอฟกลับมาก่อน
มีอะไรมีอะไรทำไมต้องถ่าย
อ่านี่ไงวันเนี้ยเราเรามา
มาอีกแล้วเหรอคอนเทนต์อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่เรามากับความหวังดี
ความหวังดี
ใช่ความหวังดีที่เธอให้ฉันมาฉันชื่นชมเธอ
เอ็ดดี้ขู่ โอ้
อะไรอะเอ็ดดี้
เอ็ดดี้ขู่แล้ว
เอ็ดดี้แกต้องการอะไร ไอ้วันนี้ฉันมากับความหวังดีนี่ อะไรอ่ะ
เขาจบไปแล้วลูกเขาไม่ได้คุยกับหนูลูก
อันนี้ซอฟ
เอ็ดดี้ตอบทุกคำเลยอะไรเอาอะไรมาเอาอะไรมา
ลอรีเอะสูตรใหม่
นี่คอนเทนต์อะไรอีกเนี่ยแน่นอนเลย
กาวแน่นขึ้น
ซื้อมาทำไมเยอะแยะเรามีอยู่เต็มบ้านเลยเนี่ย
ไหนซอฟเราไม่เชื่อหรอก
โอ๊ยเธอมีปัญหาอะไรกับผ้าอนามัยผู้หญิงอะ
ก็เราเราหวังดีไงขึ้นเนี่ยเห็นไหม
เรามีเต็มบ้านแล้วหนูใช้ไม่ทัน
มันจะไปมีได้ไงอ่ะ
เนี่ยเต็มบ้านเลยเราไม่เคยเห็นแล้วเนี่ยเรา
ซอฟ เดี๋ยว
ทำไม
เขาไปเอามาจากไหนเยอะแยะ
ซื้อดิก็มันล็อกดาวน์ก่อนหน้านี้ก็ต้องซื้อติดบ้านไปปะ
ซอฟเป็น brand ambassador ลอรีเอะเหรอทำไม
ก็คือโชว์โชว์ขนาด
ทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย
โชว์ขนาดนี้นะคะก็ขออนุญาตบอกว่าสปอนต้องเข้าแล้ว
ขอขอดูขอดูหน่อยขอดูหน่อย ติด
มีสูตรเย็นด้วยนะอยากเย็นว่ะ
ซอฟไม่เอาจะเอาไปทำโอ๊ย
เอาแบบฟู
เอาไปทำไมเยอะแยะเนี่ย
ก็เหมือนเธอซื้อมาทำไมเยอะแยะ
เราเพิ่งซื้อมาอันเดียวเอง ซอฟมามาทดลองเลยดีกว่าจะได้รู้กันไปเลยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
ทดลองแล้วเราได้อะไรทดลองแล้วเราได้อะไร
ซอฟคิดว่าจะได้อะไร ซอฟคิดว่าจะได้อะไร
ได้ความภาคภูมิใจ
ภาคภูมิใจ อย่างนั้นแหละงั้นเราจะมาทดสอบความแน่นของกาวของ ลอรีเอะ Super Ultra Slim กันนะครับไปเริ่มกันเลยวู้ฮู้ อานี่ซอฟ บททดสอบลามะเสาหลักแห่งการวิปโยคโยกเย
อะไร
เราเข้าใจไงว่าผู้หญิงอ่ะอาจจะใช้ชีวิต extreme ในบางครั้ง
อ๋อ
การเดินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือตัวนี้คือซอฟรีวิวมาก่อนหน้านี้ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปรีวิวก็คืออยู่แถวๆไหนนะ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปคอนเทนต์ใช่ไหมอ่าคือน้องตัวนี้เขาจะเต้นโยกโยกอะไรอย่างนี้
ใช่เขาจะหมุนหัวไงอ่า
แล้วแล้วแล้วคุณจะทดสอบยังไงคะ
เราจะทดสอบกับ ลอรีเอะ Super Ultra Slim เวอร์ชันหนึ่งก่อนนะฮะ
อ๋อเวอร์ชันที่ไม่มีแถบกาว
ใช่แล้วแบบเวอร์ชันก่อน
อ่าอันนี้เวอร์ชันใหม่
อันนี้เวอร์ชันใหม่ฮะเราจะเริ่มแกะจากเทปสีฟ้าก่อนนะทุกคน
รู้ได้ไงต้องแกะตรงนั้นอะ
เอาคัตเตอร์มา
เดี๋ยวผู้หญิงก็ไม่ใช้ยากขนาดนั้นปะ
ก็นี่ไงแกะเทปสีฟ้านี่ไงแกะง่ายแกะง่าย
อ๋อ อ๋อ
อ้าวขาด
ก็ถูกแล้วมันต้องดึงออกมาเพื่อให้หยิบผ้าอนามัยออกมาได้
อ่าฮะ อย่างนี้เนาะ <laughs> ครั้งแรกเลย อ่ามันก็มีความกาวอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหม
เรารู้ไหมว่าทำไมต้องมีกาว
เอาไว้ติดกับเนื้อเหรอ
โทษนะคือเธอถอดผ้าอนามัยมาด้านเนี้ยเป็นด้านนิ่มๆเนี่ยเธอพลิกกลับแล้วก็ติดเข้าไปอ่ะ
ก็เราไม่รู้เราไม่ใช่ผู้หญิง
เดี๋ยวแล้ว แล้วไม่ได้ห่วงเราว่าความ concern
ก็เป็นห่วงไงก็เขาก็เราแค่เราแค่มีความคิดว่าพอมันเน้นกาวใช่ไหมก็เลยต้องเอากาวติดให้แน่นให้เยอะ
โทษนะ โอ้ย น้ำตาไหล
ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยน้ำตาไหล
อ่ามันก็มันก็ต้องใช้ด้านนี้ถูกไหมในการซึมซับใช่ไหม
เออใช่
อ่าแล้วด้านนี้ก็คือไปติดกับผ้า อ่าโอเค
คือเรามีคำถามแค่ว่าถ้าชาร์ปคิดว่าฝั่งกาวเนี่ยติดเข้าไปเนี่ยแล้วกาวแน่นขึ้นเนี่ย
น้ำมันก็จะไม่รั่วซึมเปล่า
อ๋อ
อ่านะฮะเราจะติดกันแบบนี้นะครับพร้อมนะฮะ
เอาพร้อมแล้ว
โอเคสามสองหนึ่งไปครับ แตงแตงอ่าแตงแตงแตง <laughs> นี่ไงหลุดเลยของเก่าหลุดเลยเห็นไหม
ใครเป็นใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงขนาดนั้น
เธอผู้หญิงเขาใช้ชีวิตเดินเยอะก็มีไง
อ่า อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าไปโยกแบบนี้แต่หมายถึงว่า
เออก็ไม่ได้แบบนี้หรอกแต่มันก็คือ
อ่าเดินนั่งอะไรมันอาจจะอ่ายุบยิบยุยี่ก็ว่ากันไป
เดินเด้ออะไรอย่างเงี้ย ใช่ฮะ ครับอันนี้แบบแรกนะฮะ
ค่ะ
อ่าเราจะเริ่มการทดสอบนะฮะ
ถามก่อนนะเคยทดสอบมาก่อนปะ
ไม่เคย
อ๋อนี่คือมั่นใจไว้ก่อน
ก็ก็ถ้าหน้าแตกก็รู้กันแหละฉันมั่นใจเพราะเขาเขียนไง
อ๋อ
อ่าสามสองหนึ่ง
คือน้องต้องหลุดหรือไม่หลุด
ต้องไม่หลุด
อ๋อเฮ้ยกาวใหม่มันดีขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
จริงเหรอ
ของจริงเด็กมันเอาซอฟเด็กใหม่มันเอา เห็นไหม
ยังไม่ค่อยเชื่อเต็มปากเต็มใจสักเท่าไหร่อ่ะ
แน่นถึงโลกหน้าเลยเนี่ย
แน่นขนาดนั้นมันก็ไม่ดี
ซอฟยอมแพ้เถอะ
ไม่ดิมัน โหแล้วน้องเหวี่ยงแรงมากเลยนะประเด็นจะฟาดหน้า
<laughs>
เฮ้ยมันแข็งแรงไหม
มันอยู่มันอยู่จริงจบไปกับการทดสอบครั้งที่หนึ่งนะครับ
มันอยู่ เดี๋ยวค่ะที่เหลือ
บททดสอบต่อไปครับ
ค่ะ
ขออุปกรณ์ฮะ
ลาม่าสองตัว
ซอฟเราไม่ได้สิ้นคิดขนาดนั้นหรอก
โอ้โห
อ่ะซอฟ
ค่ะ
รอบนี้
มีงอกมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งด้วยนะ
อีกตัวหนึ่งนะฮะเราซื้อมาสองตัว
อ่า
เราจะเอาสูตรใหม่นะฮะ
สูตรใหม่อันนู้น
<laughs> หยิบผิด
หยิบก็ผิดซอง อันนี้สูตรเดิมของเรา
อ่าเราจะเอาสูตรใหม่นะฮะมาติดกับตัวนี้ให้มันรู้กันไปเลย
ค่ะ ก็คือว่าชาร์ปจะแปะอันนี้ของตัวนี้อ่านี่นี่คือของตัวนี้นะคะสูตรใหม่เพื่อให้เราบังคับแล้วสูตรเก่าเนี่ยให้ชาร์ปบังคับแล้วก็แข่งกันว่าแถบกาวอันไหนหลุดก่อนถ้าไหนหลุดก่อนแสดงว่ากาวแน่นน้อยกว่าแต่ตัวที่ยังคงอยู่แสดงว่ากาวแน่นกว่าจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บังคับ ใช่ อ่าถูกต้อง
อ๋อ แล้วถ้าสมมติว่ากาวอันเก่าอยู่แน่นกว่า
ไม่มีทาง
ก็แสดงว่ากาวสูตรใหม่นี่ไม่จริงใช่ป่ะ
จริงเป็นของจริง
อ๋อ โอเคโอเคโอเคแล้วว่าเราต้องเอาน้องขยับมาอีกสักหน่อยให้เชือกตึงพร้อมกันเออจะได้ตึงเท่าๆกัน
อาจจะได้รู้ป่ะ อ่าตึง
ตึงประมาณเนี้ยอ่ะชืบชืบ
แปะเลย
เราค่อนข้างมั่นใจในของเรา
นี่นะฮะสูตรใหม่นะครับสูตรเก่านะครับ
อ่า
โอเคพร้อมนะครับมาหนึ่งสองไป
ไป เธออย่ามาวิ่งใส่เราอย่ามาวิ่งใส่เรา เธอ เธอมาวิ่งใส่เราทำไมอ่ะเธอมีเทคนิคเหรอเธออย่ามาวิ่งใส่เราอย่ามาวิ่งใส่เรา
เป็นไง ไม่ม
แบบวิ่งีเอียงๆให้กาวหลุดง่ายเหรอนี่ฉันฉันจะวิ่งต่อไป
มันมัน
เชือกหลุดแต่ที่ไม่หลุด
เป็นไง
เชือกหลุดอ่ะแต่ผ้าทำไมไม่หลุดอ่ะ
ของมันดีจริง
นี่ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องกาวเลย
เป็นไงล่ะซอฟเป็นไงล่ะ ฮะ เชื่อซอฟเป็นอะไร <laughs> ซอฟเป็นลามาเหรอ เอาละฮะเราจะไปกับการทดลองอันต่อไปเป็น
โอ้ยยังมีอีกเหรอเนี่ย
มีเรียกได้ว่า
อะไร
อันนี้ทีเด็ดเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันต่อเลยครับ เรามาถึงบทสุดท้ายกันแล้วนะฮะบททดสอบสุดท้ายครับ
อะไรอ่ะ
น้ำฟ้าในโฆษณาที่คุณจะเห็นกันในโฆษณาผ้าอนามัยบ่อยๆจะใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้แหละแต่พอเห็นว่าตรงเนี้ยมันขาวไปหมดไง
ผ้าอนามัย อ๋อ
อ่าถ้าเป็นน้ำเปล่ามันก็จะมองไม่เห็นอ่ะหยิบมาคนละผืน
หยิบมาคนละหนึ่งผืน
นี่ครับเอาด้านกาวนะเธอแปะครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งคือแบบไหนคะ
นี่นี่นี่แล้วก็พับตรงครึ่งหนึ่ง
แล้วก็พับตรงครึ่งหนึ่ง
ใช่แล้วล่ะเพื่อให้มันอยู่ก็พอ
อยู่ก็พอ
ใช่
อ่าใช่
ซอฟเป็นไข่นุ้ยเหรอ
<laughs> ก็ก็ใช่ไง
เราก็จะปิดที่กำแพงนะครับ
ปิดปิดตั้งแต่ตรงไหนก็คือครึ่งหนึ่งอันนี้เลยเหรอที่พับไป
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วเหมือนกาวสองหน้าไง
อ๋อ อ่าโอเค
โอเค
แปะ
สูงไม่เท่ากันไม่เป็นไร
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเททีละฝั่งครับโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มจากกาวสูตรเก่ากันนะครับเอาแล้วนะ
ใจเย็นๆนะ
มันไม่ออกสักที
อีกอีกไปเลยไปเลยไปเลย เออเออน้ำหนักก็รับน้ำหนักเออ
เอามาแล้ว
เออเธอ
พี่โชด
ไหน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 แล้วเราขอใช้พลังผ้าอนามัยที่เราแกะกันเมื่อสักครู่
อ๋อ
เอามาซึมซับ
ซึมซับเลย
ซึมซับมันซับน้ำได้นี่
ใช่ผ้าอนามัยปกติก็ต้องซึมอยู่แล้วป่ะ
ถูกต้องแต่ซึมซับมากน้อยดีไม่ดีก็แล้วแต่กันไปนะคะแต่ของลอรีเอะเขาซึมซับดีกว่าเราค่ะไม่งั้นฉันไม่มีเต็มนั่นนะเต็มตู้แล้วนะตอนต้นต้นวิดีโอที่เธอถ่าย
ซอฟขายของเหรอ
นี่ไงเต็มแผ่นเลยแบบที่เธอต้องการโอเค
อ่ะแล้วซอฟดูผลการทดลองครับได้แค่เนี้ย
อ่ะก็ไม่แค่นะเธอลองนึกว่าเป็นเมน ไม่เยอะอะไร มันไม่เยอะพออีก ไม่แค่นะเธอ
อ่า อ่ามันแค่ทดสอบกาวเฉยๆไงมันไม่ทดสอบ
อ๋อ ว่ารับน้ำหนักได้ประมาณนี้
ใช่ครับ
แล้วมันหลุด
ใช
โอเค่ค่ะ
เอาละนะฮะจับตาดูดีนะครับ แต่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 
ทำอย่างกับน้ำจะเปลี่ยนสีตอนเทลงไป เล่นมายากลเลยแก
จบเอามามามาหนึ่งสองสาม
เออ โอ
อ่าเป็นไง
้ เฮ้ย ก็เริ่มจะหลุดแล้ว
เธอแต่มันได้เยอะมากเลยนะดูดิ
เราก็ดูว่าจะเลยขีดนั้นไหม เออ ไม่ต้องหกอีกรอบนะ เออ โอ้รู้แล้วว่าแข็งแรง รู้แล้วว่าแข็งแรง รู้แล้วว่าแข็งแรงพออุ๊ย บอกว่าอย่าหกอีกรอบ ก็ยังคง
ซอฟเราจะไปรู้ไหมอ่ะ
นี่ก็คือแบบมันก็ค่อยๆหลุดนะเนี่ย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 มันได้อีกนิดนึง
มันก่ายาก จริงมันได้อีกนะเนี่ยมันได้อีกนะเนี่ย
แต่ว่ามันตอนนี้ก็มีน้ำหนักนี่ไงน้องค่อยๆ
มันได้อีกนะเนี่ย
landing แช่อ่า landing แล้ว โห อันนี้ให้ดูผลการทดลองนะคะ
อ่าผลการทดลองครับมันก็ชัดเจนว่า
ก็คือแบบหมายถึงว่าใจความสำคัญของการทดลองเนี้ย ก็คือหมายถึงว่ามันรับน้ำหนักได้เยอะเหรอ
กาวอ่ะตัวกาวอะครับ
อ๋อ ตัวกาวมันแข็งแรง่
ใช พอกาวเนี่ยมันแข็งแรงอ่ะพอไปอยู่กับเนื้อผ้าการเดินการสะบัดการงุนนั่นนี่มันเลยแข็งแรงไง
อืม เนี่ยเธอพูดแบบนี้เราสงสัยมากว่าถ้าเกิดที่เราที่เธอที่ที่
อ่า เราเป็นใคร
ที่เธอทดลองกันหรือที่พวกเราทดลองกันมาว่ากาวสูตรใหม่มันแน่นกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าฮะ
คือถ้ามันแข็งแรงขนาดเนี้ยกางเกงในฉันจะไม่ขาดใช่ปะเวลา เธอเวลาผู้หญิงแปะแล้วต้องดึงแควกตอนเปลี่ยนผ้าอนามัยอ่ะ
อ๋อ
เธอขำหมอ นี่เราขออนุญาตเอาสูตรใหม่นะคะ
ก็เธอพูดให้มันตลก
สูตรใหม่มาลองแปะกับเสื้อได้ปะ
ครับ อ่ะลองดู
สมมติลองแปะกับเสื้อ เออเนี่ยเสื้อวันนี้ที่เราใส่เนื้อผ้ามันก็ลื่นๆคล้ายๆกางเกงในเลย
เห็นไหม
อ๋อมันก็ดึงออกง่าย
เธอมันก็ไม่ได้แข็งแรงถึงขนาดแบบว่าทำเสื้อขาด
เอ้า กาวแน่นก็ก็เห็นเมื่อกี้แบบหุ่นยนต์ดึงอ่ะเธออย่ามาวิ่งใส่เราอย่ามาวิ่งใส่เรา
อันนั้นมันเป็นฟีเจอร์ของลอรีเอะไงซอฟ
อ่ะอุ๊ อ่ะให้ดูนะคะหืมแน่นขนาดเนี้ยประจำเดือนมาผ้าอนามัยก็ไม่เปื้อนไม่เลอะ ผ้าอนามัยไม่กองยูยีข้างหลัง
จริงไหมเนี่ย
ดูดิอ้าวก็ไม่มีอะไรติดออกมากับผ้า
เออจริงด้วย
ไม่ก็อยู่ที่ผ้าด้วยแต่กางเกงในส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้มีขุยแบบกำมะหยี่อะไรอย่างเงี้ยเก็ตป่ะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อ๋อโอเค โอเคกาวมันแน่นขึ้นใช่ไหม <laughs> นี่ไงผู้หญิงอย่างเราเวลามันใส่แล้วบางทีแบบตรงปลายมันจะยู่ยี่อะ
ยูยี่คืออะไรอะซอฟ
ยู่ยี่ที่ว่าคือกาวมันหลุดออกมาแล้วมันก็จะกระจุกกระจุกแล้วกาวมันจะแบบนี่สาธิตนะคะมันจะอย่างเงี้ยมันจะอย่างเงี้ยเนี่ยการยู่ยี่เก็ตมา
อ่า อ่าแล้วมันจะน่ารำคาญอะไรอย่างนั้นปะ
มันก็น่ารำคาญแหละมันก็จะไม่สบายตัวในการใช้ชีวิตแต่เมื่อกี้นี้เนี่ยพอมันแน่นขึ้นเห็นปะมันก็เหมือนจะมันไปตามเนื้อผ้าเอาง่ายๆดีดี work work ดีค่ะ
โอเค มันก็ดีขึ้น เป็นไง สูตรใหม่ซอฟ สูตรใหม่
ขอบคุณค่ะ
อ่าแล้วก็อยู่กับสามตัวนี้นะครับก็คือเป็นสูตรใหม่นะฮะที่ต่างสคริปต์ขึ้นมาเองด้วยนะ
อ่าอันนี้คืออะไรคะ
อ่า ลอรีเอะซูเปอร์อัลตร้าสลิม ศูนย์จุดหนึ่ง Regular ซึมซับเร็วแห้งสบาย ตัวที่สอง ลอรีเอะซูเปอร์อัลตร้าสลิมสูตร cool เย็นไม่ช็อกน้องครับอ่า
ไม่ช็อกน้องนะ
เหลือเหลือเหลือสูตรสามสูตรสามลอรีเอะซูเปอร์อัลตร้าสลิมแบบซากุระนะครับหอมสดชื่นก็ทุกตัวอัปเกรดนะครับแบบมั่นใจว่าจะไม่เลื่อนหลุดแน่นอนเพราะว่ากาวแน่นมากนี่เป็นไงสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ๋อ อ่า เสร็จแล้วเย้
ซอฟทำไมซอฟดีใจอ่ะ ต้องพูดปิดให้เราหน่อยดิอะไรนะก่อนจากกันไปอะอะไรนะ
นั่นมันจะดูอีกสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ซอฟ
เมมหมด เมมเต็มพอดีเลยน้องบอกเมมเต็มเห็นไหมพอดีเลย ขอบพระคุณค่ะ รักรักสปอนเซอร์ รักลูกค้า รักคนดู รักทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เมมเต็มแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ซอฟด้วยนะฮะ
อ่ามาตัดไฟมานั้นนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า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 อย่าลืมนะฮะถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ softpomz ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจ
อ่ากดคอมเมนต์คุยกันนะคะมีคลิปดูย้อนหลังได้ตรงนั้นนะคะ
อยู่เลยตรงนั้นนะครับมีตรงนี้ตรงนี้นะครับสำหรับช่องซอฟปอมไม่เคยดูใช่ไหมฮะมาเดลอรีเอครับลอรีเอสูตรแบบกุซากุระนะครับ
แล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะเออ ลอรีเอะ ใช่ดิ